สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ลัคนาพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับ หลายคนคงจะงงว่า เป็นคลิปลัคนาแต่ทำไมเขียนว่าราศีพิจิกนะครับคือทำสองช่อง Channel นะครับไม่มีเวลาในการเปลี่ยนกราฟิกข้างหลังนะครับก็ใช้อันเดียวกันได้นะครับอันนี้คลิปนี้เป็นลัคนานะครับการงานการเงินความรักเน้นที่3เรื่องนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ดีมาที่ believer69 นะครับ สังเกตได้จากท้ายตรงนี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกไม่ต้องดูนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นราศีนะครับของคุณต้องดูที่จุดสีแดงนี้จุดกำเนิดวาสนาหรือลัคนากำเนิดนั่นเองอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราต้องดูที่ตรงนี้ และในเดือนกุมภาพันธ์65เป็นเดือนที่2ของปี เข้าสู่ช่วงความรักนะครับเขาเรียกว่า เดือนแห่งความรักวาเลนไทน์นั่นเองเนาะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด5ดวงนะครับค่อนข้างมากพอสมควรเลย ดวงแรกที่จะย้ายราศีคือดาวพุธดวงที่2คือดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์และดาวอังคารนะครับเรียงตามลำดับแต่เนื่องจากเป็นคลิปการพยากรณ์ลัคนานะครับก็จะพูดเรื่องของการงานการเงินความรักและดาวประจำตัวจะไม่พูดถึงดาวย้ายนะครับใครอยากฟังดาวย้ายไปดูที่ราศีพิจิกได้นะครับผมจะทำแยกคนละแบบกันไว้เนาะจะได้ไปดู ข้ามไปข้ามมาได้คนที่เกิดลัคนาพิจิกสามารถดูราศีพิจิกได้ด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะของการดาวย้ายเนาะ ทีนี้ เรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นชัดๆในเดือนแห่งความรักนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สุขแห่งเขาเรียกว่าสุขสมหวังมากแค่ไหนสำหรับคนพิจิกเนาะ เรามาดูกันเลย เรื่องของการงานกันก่อนนะครับเริ่มที่ ขอโทษครับดาวประจำตัวดาวประจำตัวของเราเนี่ยคือดาวอังคารเนาะย้ายราศีดวงสุดท้ายนะครับเข้าสู่ราศีมังกรวันที่26กุมภาพันธ์65แต่25ถอยหลังเป็นต้นไปคือ1ถึง25กุมภาพันธ์เนี่ย ส่วนมากเลยจะอยู่ใน ราศีตนเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นของตัวเราเองหมายถึงอะไร หมายถึง ความคิด ความรู้สึก ไอเดียเป็นลักษณะของร่างกายเราด้วยนะครับก็จะมั่นคงเข้มแข็งดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่มันไม่ทุกคนนะคุณต้องดูก่อนว่าคุณเกิดมาเนี่ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยได้ดาวอังคารสวยมากเป็นเกษตรในราศีเมษแต่ดันอยู่ภพอริ ตนุอริก็อุปสรรคปัญหาเรื่องของตัวเองหมายถึงอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บได้หมายความว่าอะไร คือเป็นเกษตรไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บหรอกครับแต่มันกุมดาวมฤตยูพอเวลามีอ่ะทีนึงเนี่ยแรงเลยนะบอกเลยนะครับอย่างช่วงเนี้ยมีโควิดมาเนี่ยคือถ้าถอยหลังไป 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยที่ยังไม่มีโควิดมันถือว่าโอเคนะแต่พอมีโควิดแล้วเนี่ยระวังมันจะติดได้โดยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้ครับ คือปกติก็ไม่เคยเป็นอะไรนะครับ ไอ้คอกแคกแป๊บแป๊บเดี๋ยวมันก็หายแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะมีดาวมฤตยูอยู่จนกว่าจะเดือนกรกฎาคมนะครับดาวมฤตยูจะออกแล้วไปเล็งลัคนาละทีนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่ดาวย้ายนะครับในช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปนะ ทีนี้ ดาวอังคารเนี่ย เป็นเกษตรเนาะก็หมายถึงความมั่นคงมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเล็งกับดาวราหูด้วยดาวราหูมาจากภพพันธุพันธุปัตตนิหมายถึงอะไร ตัวเรา มีเกณฑ์การแต่งงานมีเกณฑ์การอยู่กินกันกับคู่แต่เป็นนิจแปลว่าอะไร มันมีทุกข์มีความทุกข์ลึกๆอยู่ในจิตใจนะครับดาวราหูเล็งเนี่ยมันได้กีตะเกณฑ์นะครับหมายความว่าหลายคนเนี่ยได้แต่งงานได้สมหวังได้อะไรบางอย่างแต่มันมาพร้อมกับความผิดหวัง มาพร้อมกับความที่แบบ เหมือนทุกข์ไม่ได้ผิดหวังในซะทีเดียวนะแต่หมายความว่ามันมีความทุกข์ลึกๆในจิตใจอยู่อย่างเช่น บางคนอยากแต่งงานแต่ว่า ได้คนมีอายุ ได้คนมีตำหนิ บอกเลยส่วนมากได้คนมีตำหนินะครับใครที่ได้แต่งงานในช่วงปีในช่วงที่ดาวราหูเล็งรักเนี่ยนะครับ คุณดีคือได้แต่งงานแน่นอนนะครับพันธุปัตตนิเนี่ย แต่ ได้คู่มีตำหนิได้คู่แก่กว่าเพราะดาวราหูแปลว่าแก่กว่า คือดาวราหูกับดาวเสาร์ถ้ามาเล็งรักเนี่ยแล้วได้คู่ในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นคู่ที่แก่กว่าครับ ดาวราหูคือไม่ นะครับ เสาร์คือการผิดหวังก็ไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้ใครที่ดาวเสาร์กับดาวราหูเล็งรักเขาเรียกว่าพินทุบาทดวงแตก แบบจรมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าถ้าไม่มีในดวงเกิดนะแล้วคุณดันได้ตอนนั้นน่ะนั่นแหละมันเป็นพินทุบาทมันหมายความว่าได้คนที่ บางคน ได้ต่ำกว่าตนหมายความว่าเราอาจจะเป็นสมมตินะ เป็น เจ้าของกิจการแล้วรักใคร่ชอบพอกันกับลูกน้อง ก็ไม่ผิดนะ บอกตามตรงว่าไม่ผิดเพราะว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วนะครับ2565แล้วนะ ปี2022แล้วนะแต่มันหมายความว่าถ้าคนอื่นมองคนอื่นรู้มันก็อาจจะมีการนินทากอสซิบนี่แหละคือคำว่าดาวราหูเป็นนิจในเดือนคู่ครองมันแปลว่าเราอ่ะจะได้อะไรที่มัน ต่ำกว่าตนอ่ะพูดง่ายนะครับมันอาจจะมีเรื่องลบๆเข้ามารบกวนจิตใจได้ในตอนช่วงนั้น บางคนเนี่ยได้คู่ที่แก่กว่าใช่ไหมก็จะมีการกอสซิบนินทาได้ว่าอ๋อได้คู่แก่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อย่าไปคิดมากเนาะคือปากหอยปากปูก็ช่างเขานะครับแต่ว่าเรา เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราอะแต่งกับคนเนี้ยเพราะอะไรอาจจะเพราะเขาเป็นคนดีเรารักเขาอะไรแบบเนี้ยก็ว่าไป หรือบางคนเนี่ยท้องก่อนแต่งก็ได้จึงต้องเนี่ยพันธุไงแปลว่าอยู่กินกันก่อนแต่งนะครับมันมาอยู่ปัตตานีเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าและเป็นนิดเนี่ยแน่นอนเลยหลายคู่บอกเลยพันธุปัตตานีเป็นนิดเนี่ย ท้องก่อนแต่ง หรือไม่ก็ได้ประเภทที่แบบว่า ได้คู่ที่ผิดหวังเรื่องของความรักมาก่อนเขาเรียกว่าหย่าร้างกันมาก่อนได้คู่ไม้อะไรประมาณนี้ครับ จึงต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เรื่องของการงานอันนี้พูดถึงเรื่องของความรักไปแล้วนะครับเอาความรักเลยแล้วกันเนาะ ข้ามไปความรักก่อนเลยนะครับดาวความรักของคุณเนี่ย ยังแล้วกันเพราะว่าดาวศุกร์ยังไม่พูดถึงเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอันนี้คือ1ช็อตเรื่องของความรักไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ การงานก่อนเนาะการงานของคุณเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ได้ ดาว เบลอเลย โอเคสิงห์อาทิตย์นะครับเจ้าเรือนเดียวคนพิจิกเนี่ยจะมีดาวดวงเดียวที่เป็นดาวการงานดังนั้นเนี่ย ดีคือดีเวอร์ร้ายคือร้ายเวอร์นะครับบอกเลยเพราะไม่มีตัวช่วย เพราะว่าคนอื่นเขามีเรือนแฝงอย่างเช่น ตนุเนี่ยยังมีอริแฝงอยู่นะครับคือร้ายยังมีตัวช่วย ดีก็มีตัวหารอะไรประมาณนี้ครับ แต่คราวนี้ดาวการงานเนี่ยมีแค่ตัวเดียว ขอโทษครับกัมมะลงพันธุโอแต่เดือนเนี้ยดีเบอร์ เดือนนี้ตกสาชะในช่วงแรกก่อนใช่ไหมครับดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่13กุมภาพันธ์65หมายถึง1ถึง12กุมภาเนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรได้ตำแหน่งจุลจักรเหนื่อยหน่อยนะจะต้องเข้าสังคมต้องมีการวิ่งเต้นต้องมีการสื่อสารมีการพูดคุยมีการ connection แล้วจะเกิดความมั่นคงในอนาคตได้นะครับมีการศึกษา แผนการบางอย่าง ดาวพุธเดินดีแล้วถ้าเป็นเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยดีแต่เดือนนี้โอเคเดือนหน้าแล้วในวันที่10กุมภาพันธ์นะแล้วพอดาวอาทิตย์ย้ายมันช่วงเก็บเล็กๆอะครับบอกเลย คือ2วันนั้นเองใครสื่อสารช่วง2วันนี้จะดีที่สุดนะครับวันที่10 10 11 12อ่ะนะครับหรืออาจจะ13ได้อยู่นิดๆนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่เกิน 3-4 วันนี้จะเป็นช่วงที่ดีเรื่องของการสื่อสารนะครับเพราะว่าดาวพุธเดินดีพอดีนะครับ แล้วเป็นเดือนที่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีสาชะด้วยหมายถึงการงานนะครับงานติดต่อ 3-4 วันนั้นจะดีที่สุดพอเข้าสู่ภพพันธุดีไหมยิ่งดีกว่าเดิมนะครับเพราะดาวอาทิตย์จะไปเจอดาวพฤหัสบดีเนาะประมาณว่า หมายถึง แก็บที่มันช่องว่างเนาะทีนี้พอดาวอาทิตย์เนี่ยไปเจอกับดาวพฤหัสบดีได้คู่มิตรใหญ่ในทางโหราศาสตร์หมายถึงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ เรื่องของความมั่นคงหมายความว่าอะไรธนาคารอย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเนี่ยกว่าจะมาครบรอบเนี่ย12 ปีดาวอาทิตย์วนรอบ1ปีกลายเป็นว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยโชคดี2ต่อ2เด้งไปเลยแต่หลังวันที่13กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับจนถึงกลางเดือนมีนาคมนะครับมันจะค่อมเดือนนะดังนั้นเนี่ยอาจจะเร็วหน่อยกุมภาจะเร็วหน่อยเพราะมี28วันนะครับเลยเริ่มแต่วันที่13เลย ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ก่อนวาเลนไทน์เนี่ย เกิดความมั่นคงมากๆความรักสดชื่นรื่นรม ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับตามวัยรุ่นที่เขาชอบพูดกันเนาะ อย่าแปลความอย่างอื่นนะ หมายความว่า แซวเล่นเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยแบบที่วัยรุ่นเขาชอบแซวกันเล่น ทีนี้ มันหมายถึงผู้ใหญ่นะครับให้การอุปถัมภ์ในการแบบ แย่ๆมีคนรู้ใจหรือยังมีแฟนหรือยังเหมือนกับแบบแม่สื่อแม่ชักอะครับผู้ใหญ่เขาจะแง้มๆถามอะไรประมาณนี้ว่าแบบ อยากให้มีอะไรแบบนี้น่าจะ อายุเท่าไหร่แล้วโอ้น่าจะมีลูกมีหลานได้แล้วนะอะไรเงี้ยน่าจะแต่งงานได้แล้วนะเป็นฝั่งเป็นฝาได้แล้วนะประมาณเนี้ยเหมือนกับแม่สื่อแม่ชักนะครับประมาณนี้นะ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไป พันธุปัตตนิเนี่ยระวังเรื่องของการท้องก่อนแต่งนะครับแล้วก็คือพูดง่ายว่า ถ้ามีแฟนเนี่ยก็ต้องพยายามใครที่ยังไม่พร้อมอ่ะ คุมดีๆนะครับเพราะมันจะเป็นปัญหาและภาระในภายหลังนะครับแต่ใครอยากมีโอเพนเลยครับเปิดได้ทันทีนะครับถือว่ามีจังหวะที่ดีมากนะครับ ประมาณนี้แต่บางทีคู่อาจจะยังไม่พร้อมด้วยนะ ด้วยปัญหาใดๆบาบานะครับปัญหาเรื่องของบุตรเนี่ยมันก็มีหลายปัญหาหลายปัจจัยนะครับบางคนมีลูกยากบางคนเป็น จะบอกว่าเป็นหมันไหมมันก็ไม่เชิงนะครับแต่หมายถึงว่าบางที ตัวอ่อนอาจจะ ไม่แข็งแรงอะไรประมาณนี้ของเพศชายหรือผู้หญิงมีปัญหาเรื่องของอวัยวะภายในนะครับมดลูกรังไข่อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ก็พยายามตรวจสอบดีๆการแพทย์เนี่ยถือว่าดีมากแพทย์เนี่ยจะช่วยเหลือได้ในเดือนกุมภาพันธ์บอกเลย นะครับหมายความว่าคุณ มีช่วงจังหวะที่ดีในช่วงนี้นะสำหรับดาวการแพทย์เนี่ยเป็นผู้ช่วยนะครับใครที่ไม่มีลูกเดือนนี้อาจจะติดลูกได้หลังจากวันที่13กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนาะประมาณนี้นะครับก็ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีหลังจากวันที่13กุมภาพันธ์เป็นวันทายพอดีเลยนะครับเป็นช่วงจังหวะดีๆมากๆที่จุดๆๆนั่นแหละนะครับคิดเอาเองนะครับประมาณนั้นก็ เรื่องของ การเงินบ้างนะครับการเงินเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนาะอยู่ในเรือนพันธุก็เข้มแข็งเงินไหลมาเทมาเลยกุมภาพันธ์บอกเลยว่าคนพิจิกเนี่ยปังมากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปังมากๆนะครับ ดาวอาทิตย์เจอกับดาวพฤหัสบดีเรื่องของการงานผู้ใหญ่ด้วย คือจะเป็นเน้นที่ผู้ใหญ่ให้ผลงานหมายถึงว่าอะไรไม่ใช่ผลงานขอโทษหมายถึงว่าให้งานแล้วคุณสร้างผลงานแล้วคุณจะมั่นคงเรื่องการเงินได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย บอกเลยนะครับได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้เงินแบบ ดีอ่ะเพราะว่าดาวลาภะเดินดีละนะครับวันที่10ต้นไปนะ หลังวันที่10กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยจะถือว่าเป็นช่วงที่คุณมีลาภมีผลด้วยเรื่องของการงานนะอย่าไปเสี่ยงหวยเลยเบอร์นะไม่เกี่ยวคนละเรื่อง มันลาภจากผู้ใหญ่ให้และลาภจาก ตัวเราได้จากการงานเพราะมันไปตกในเรื่องของ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเด่นกว่านะครับประมาณนี้ โอกาสอื่นค่อยว่ากันเรื่องของหวยเลยเบอร์เนาะแต่เดือนนี้ไม่ใช่นะครับเดือนนี้เด่นเรื่องของการงานและผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ ต่อไป เรื่องของเงินก็จะได้เป็นกอบเป็นกำบางคนถ้าแต่งงานจะได้สินสอดประมาณนี้เพราะผู้ใหญ่ให้อันนี้คือตรงตัว เป๊ะ 100% เลยคือได้สินสอดเพราะว่าพันธุปัตตนิก็แต่งงานลาภะ สาชะก็หมายถึงได้ลาภจากคนในสังคมก็เหมือนกับให้ซองอะครับใส่ซอง กัมมะลงพันธุก็การเลือกการตัดสินใจที่จะมีครอบครัวผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือก็ให้สินสอดอย่างเงี้ยครับเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับถ้าใครแต่งงานจะได้ตรงเป๊ะตามนี้นะครับแต่ใครที่ไม่ได้แต่งงานก็จะเป็นเรื่องอื่นไปนะ เนี่ยมันมาจากการเงินด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงได้เงินนะได้ มีเกณฑ์เอาเงินไปซื้ออสังหาก็ได้บางคนนะ กู้ธนาคารก็ผ่านดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธนาคารพอดาวอาทิตย์มาต้องเนี่ยการงานเนี่ยเอาไปค้ำก็ผ่าน อะไรประมาณนี้นะครับ statement นู่นนี่นั่นแต่ว่าจะมีการวิ่งเต้นมีการอะไรติดต่ออยู่บ้างนะครับก็อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีแต่หมายความว่ามันได้เพราะว่า ดาวราหูเป็นนิจ ดาวเกตก็ออกแล้วนะครับมันก็เลยหมดโอกาสในช่วงนี้แล้วแต่ว่าดาวพฤหัสบดีดันมาต้องในเดือนกุมภาพันธ์ก็โอเคถือว่ามีจังหวะเพิ่มขึ้นมาอีก1 step อ่ะยังมีตัวช่วยเห็นไหมคนพิจิกขนาดดาวเกตออกไปแล้วที่เสริมทับดาวราหูดาวอาทิตย์ยังมาช่วยต่อนะครับถือว่าเป็นช่วงที่แบบว่าคุณไม่เว้นว่างในการแบบ drop ลงเลยนะอะไรแบบนี้เรื่องของความดีเรื่องของ โชคดีอะไรประมาณนี้นะครับในเดือนที่แบบที่ผ่านๆมาจนถึงปัจจุบันแต่มันจะมีความติดขัดและล่าช้าอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะดาวพุธเนี่ยเพิ่งเดินหน้าในวันที่10กุมภาพันธ์ดาวศุกร์ยังนิ่งอยู่นะครับอะไรประมาณนี้นะก็ยังต้องมีความล่าช้าเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างได้นะครับไม่ต้องตกใจประมาณนี้ หรือบางอย่างได้มาก็ต้อง นะถ้ามีคำว่าผูกพันสัญญาเนี่ยหรือ กับคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเองทำเนี่ยต้องร่วมมือต้องขอความช่วยเหลือต้องอะไรเงี้ยมันหมายความว่าจะต้องมีทุกขลาภหมายถึงจะต้องมีเรื่องติอ่ะมีเรื่องที่มันต่ำกว่าตนเรื่องที่มันไม่ คือมีเรื่องทุกข์ใจกังวลใจในบางอย่างอะไรอยู่ ประมาณนี้นะครับทีนี้เรื่องของความรักเนาะสุดท้ายเนาะสุดท้ายความรักเนี่ยเพิ่มเติมจาก ที่พูดไปต้นคลิปก็คือ ดาวศุกร์ ปัตตนิลงเรือนสหัชชะนะครับหมายถึงคุณเดินเข้าสังคมแล้วคุณจะได้คู่นะครับจะมีคู่ จาก มีเกณฑ์ได้แต่งงานอะไรประมาณนี้คือบางอย่างไม่ได้หมายถึงแต่งงานอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แบบว่าอาจารย์โห เจอกันวันเดียวจะให้แต่งงานเลยเหรออะไรเงี้ยหรือในเดือนนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ทุกคนมันหมายถึงว่า คำว่าแต่งงานหมายถึงมีเกณฑ์แต่งงานในบางคนที่รักสุขงอมหรือบางคนรักแรกพบแล้วแต่งงานเลยก็มีบางเช่น คู่คนนี้คือใช่เลยเหมือนแบบตามหากันมาทั้งชาตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันมีประเภทนี้ด้วยนะก็โอเคก็แต่งเลยคือหมายถึงว่าคบกันได้เดือนเดียวแล้วก็แต่งเลยหรือบางคนสัปดาห์เดียวอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่ามันก็มีอยู่แต่หมายความว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกอะไรประมาณนี้เนาะมันโดยเฉพาะฝ่ายชายแหละนะครับต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานนะประมาณนี้ เนี่ย ถ้าคุณเอาคนสดๆซิงๆอย่าบอกเลยสร้างหลักสร้างฐานยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่สามารถแต่งได้เพราะว่าคุณก็จะได้แค่ แหวนมงแหวนมั่นหรือคำพูดที่บอกว่า รอก่อนนะเดี๋ยวให้ สร้างหลักสร้างฐานสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอย่างเงี้ยแต่ใครเอาคู่ไม้ คู่ แดนไกลคู่ผิดหวัง คู่อะไรแบบเนี้ยครับ ที่บอกไปอ่ะเมื่อต้นคลิปอ่ะอันนี้จะสมหวังเลยก็คือได้เลยแต่ถ้าเผื่อเป็นคนโสดๆเนี่ยก็จะต้องมีตำหนิเหมือนกับแบบ ตอนนี้ยังไม่พร้อมยังไม่สามารถแบบ อะไรแบบเนี้ยพูดง่ายๆนะครับประมาณนี้ ก็คือยังไม่พร้อมอ่ะ ประมาณเนี้ยก็แล้วแต่จะเลือกนะครับถ้าเลือกคนถ้าบางคนบอกว่าไม่อยากได้คู่ไม้คู่ตำหนิคู่ ผ่านการมีครอบครัวนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าได้แค่ลมปาก สัญญานะครับ คำมั่นสัญญาไปก่อนนะครับประมาณนี้อยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยคำมั่นสัญญานะครับประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ เรื่องของความรักเพิ่มเติมคือดาวศุกร์มาชุมนุมกับดาวหลายดวงศุกร์กับเสาร์มีเรื่องศัตรูเป็นคู่ศัตรู มีเรื่องที่มันทุกข์ใจบางอย่างนะครับอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยกรุณาวางแผนก่อนทุกครั้งจะทำอะไรในเดือนนี้แล้วมันจะลดความเสี่ยงได้เพราะดาวมฤตยูเกตอยู่ในภพอริปัญหาอุปสรรคมันมาเต็ม มาแบบไม่คาดฝันมาแบบพลิกล็อกอีกต่างหากนะครับหมายถึงอะไรสับขาหลอก ดีนั่นแหละมาดีนั่นแหละแต่มันพลิกให้เล่นก่อนเหมือนกับให้เราอะแบบ คือเหมือนกับ สับขาหลอกอะเข้าใจคำว่าสับขาหลอกไหมครับเหมือนกับเกมโชว์ที่เขาชอบแบบว่า หลอกเราให้เราเนี่ยตายใจตอบผิดแต่ตามจริงอะเราตอบถูกแล้วตั้งแต่แรกอะไรประมาณนี้ครับ เพราะดาวมฤตยูคือการพลิกผันดาวเกตคือการพลิกล็อกพลิกผันให้เกิดผลเสีย แต่มันยังไม่ร้าย มันรู้สึกว่าทำให้เราตกใจอะ เซอร์ไพรส์ไงเราก็ตกใจขวัญหนีดีฟอร์คือหมายความว่าแบบขวัญหายอะขวัญหายแล้วทำอะไรแบบ งงงกงกงอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะตัดสินใจผิดพลาดไปอาจจะถอดใจไปก่อน แล้วดาวเกตก็ฟื้นฟูใหม่กลายเป็นว่าสมหวังอะ เลิกไปแล้วไง ตัดใจไปแล้วไงก็คือจบไปแล้วไงก็คือจบไปเลยเงี้ยครับก็เลยกลายว่าผิดพลาดไป นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็จะเกิดประมาณนี้ได้ด้วยเพราะอะไรพันธุอยู่ปัตตนิเป็นนิดเล็งลัคนานะครับหมายความว่า มันมีเรื่องบางอย่างให้เกิดเรื่องเสียใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ดาวราหูอยู่นะครับอย่าลืมว่าคนอย่าดีใจที่ดาวหลายคนนะคิดว่าดาวราหูอย่างมะเร็งลัคนาดีเป็น กีตะเกณฑ์นู่นนี่นั่นที่อาจารย์หลายคนพูดเนี่ยมันก็ดีจริงนะแต่คุณจะต้องมีเรื่องเสียใจอยู่เสมอคุณจะต้องมีเรื่องที่มันแบบ อะไรที่มันทำให้เราไม่ได้เต็มร้อยอะครับ หรือมันจะต้องแบบชวดในบางอย่างก็ได้คือดาวราหูคือนิดนิดตัวนี้มันไม่ได้ทำให้เราเกิดเรื่องที่ดีเลยมันเป็นเรื่องเสียทั้งนั้นนะครับดีจริงแต่มันจะมีเรื่องเสียเข้ามาแทรกประมาณนี้ครับมันจะไม่ดีเต็มร้อยประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ย กรุณา ทำความเข้าใจด้วยเนาะ อาจารย์คนอื่นเขาอาจจะพูดแบบปลอบใจหรือเปล่าว่าแบบดีนะนู่นนี่นั่นเพราะไม่อยากจะทายลายตลอดชาติอะไรประมาณนี้ ก็เลยบอกว่าดีแล้วอะไรเงี้ยแบบคือสร้างขวัญกำลังใจให้คนไม่ตกมากเกินไปนะครับแต่ผมไม่อวยครับ บอกยังไงมันเป็นยังไงอ่านได้ยังไงก็ตอบอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนะครับไม่ปิดบังแต่บางทีถ้ามันลายมากเกินไปก็เลือกที่จะไม่พูดเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ปิดบังอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนั้นยกเว้นคุณทำใจได้แล้วนี่ก็จะพูดความจริงเลยนะครับใครที่ปรึกษาส่วนตัวจะรู้เลยว่าถ้าเขามาในแนวเวที่แบบโอเครับได้ผมจะพูดความจริงหมดเลยนะครับจะร้ายแค่ไหนก็จะพูดหมดนะครับไม่ปิดเพราะว่ารู้ไว้แล้วแก้แล้วทำใจไว้แล้วไงก็คือเป็นคนปลงละเป็นคนวางได้ละอะไรประมาณนี้ยกเว้นเขาวางยังไม่ได้อันนี้ก็จะไม่พูดนะครับเลี่ยงที่จะไม่พูดแต่ไม่ได้โกหกนะแต่แค่ว่าไม่พูดเฉยๆนะไม่ถามก็ไม่พูดอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ ความรักของคุณเนี่ยก็ ก็อาจจะมีปัญหาจากคนในสังคมเนี่ยมีผลกระทบอยู่บ้างนะครับ แต่ถามว่าเรื่องใหญ่ไหมไม่ นะครับมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆพระดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพสาชะยังไงมันก็ยังมีความเข้มแข็งในบางอย่างอยู่แต่ระวังตอนที่ดาวอังคารเนี่ยเข้าวันที่26กุมภาพันธ์65ดาวอังคารเนี่ยจะเสิร์ชเข้าไปจากการเงินเข้าสู่สาชะแต่ส่วนมากจะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนหน้านะ คืออยู่2วันเองนะครับดาวเสาร์จะเป็นอุดสูงสุดในปี2565ดาวเสาร์เป็นเกษตรแข็งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วมันก็จะข่มกันเลยอังคารกับเสาร์คู่เครียดคู่กดดันอย่างมหาศาลในภพสังคมแปลว่าสังคมจะกดดันคุณมากๆเลยทำให้คุณเหมือนกับอยากจะระเบิดออกมานะครับแล้วสังคมก็จะเสียหายด้วยระวังนะพยายามปลดปล่อย ความเสีย ปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาด้วยการออกกำลังกายคุณจะหุ่น firm หุ่น lean ขึ้นเลยนะครับ เอาตั้งโจทย์ไว้เลยแล้วแบบว่าคือมันจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกมาทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียดน้อยลงรู้สึกอึดอัดน้อยลงบางทีเครียดหรืออึดอัดก็เหนื่อยละไม่ไหวละไม่อยากไปต่อกรกับใครอะกลายเป็นว่าเราก็จะไม่หาเรื่องเพราะดาวอังคารเสิร์ชเนี่ย มันใจร้อน ไม่พอใจใครเนี่ยชกเปรี้ยงเลยนะ มันก็อาจจะเกิดปัญหากับคนในสังคมตามมาและดาวเสาร์เป็นเกษตรแข็งในภพสาชะ เราไม่ได้เป็นผลที่ดีเลยนะครับ จริงอยู่ว่าเราเป็นอุดเนี่ยแต่ว่าเขาก็แข็งเหมือนกันก็ชนกันไม่ยอมกันอ่ะก็คือ เขาเรียกว่า ยืดเยื้อบอกเลยว่าปัญหาผู้ชนะไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอย่าไปต่อกรเลยเสียเวลาบอกเลยว่าเสียเวลาเพราะมันยืดเยื้อไงดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราเด่นแต่คู่แต่คู่กรณีเราด้อยโอเคอันเนี้ยเราสามารถม้วนเดียวจบเลยอะไรประมาณนี้เรามีอำนาจกว่าเขาไงแต่ในเมื่อเขาก็มีอำนาจเหมือนเราเราก็มีอำนาจเหมือนเขาดังนั้นเนี่ยมันก็ข่มกันไปข่มกันมาไม่มีใครเอาชนะกันได้ยืดเยื้อยาวนานต่างคนต่างไม่จบอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะยังไงเนี่ยเราต้องดูจังหวะด้วยว่าเราควรจะมีเรื่องกับใครตอนไหนอะไรประมาณนี้แล้วเราจะชนะหรือไม่อะไรประมาณนี้เนาะเราก็ต้องดูด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องอื่นยังไงก็ ยินดีด้วยคนพิจิกเนี่ย ได้ 80% เลยทีเดียวนะครับเสียแค่ประมาณ20เองยังไงก็ยินดีด้วยนะครับกับสิ่งที่ ได้แล้วดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินเข้าสู่ภพปุตตะในเดือนเมษายนนะครับ8 เมษายนทุกอย่างก็เริ่มดีบ้าง ดีเบอร์ดีวังปังปุริเย่ในรอบ12 ปีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนดาวย้ายเนาะยังก็ติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ